สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ และ นี่ ป๊อปนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่นะครับ
เย้
เคาน์เตอร์ C ของสายการบินไทยสมายล์นะครับผมวันนี้เราจะเดินทางด้วยเที่ยวบิน WE
201
201 นี่นะครับไปภูเก็ตก็เราก็ได้ทำการโหลดกระเป๋าเรียบร้อยนะครับเราบินกับไทยสมายล์โหลดกระเป๋าได้ 20 กิโล
ฟรี
ฟรีแล้วก็เราได้เลือกที่นั่งแล้วเป็น
37 B และ C
ครับผมก็เป็นหนึ่งใน บริการของสายการบินไทยสมายล์นะครับผมก็จะรวมน้ำหนักกระเป๋าแล้วก็เลือกที่นั่งได้ฟรีนะครับผมก็ เป็นสายการบิน full service ที่ดีจริงๆเดี๋ยวการเดินทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม
ไปกันเลย
Airbus A320 นี่ ของสายการบินไทยสมายล์นะครับโดยมีการจัดที่นั่งแบบ 3-3 โดยแบ่งเป็น A B C แล้วก็ H J K นะครับโดยที่นั่งของเราเนี่ยก็จะเป็น 37B กับ C เนาะแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากเครื่องขึ้นเนี่ยก็จะมีบริการอาหารและเครื่องดื่มจากไทยสมายล์นะครับผมอย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าสายการบินไทยสมายล์เนี่ยให้เราเลือกที่นั่งได้ฟรีแล้วก็โหลดกระเป๋าฟรี 20 กิโลเนาะแล้วก็มีบริการอาหารและเครื่องดื่มด้วยครับผมก็ถือว่าเป็น full service เนาะแบบดีแล้วก็
The way you smile, I can feel it every time we fly. You make everything wonderful. So tell me where you wanna go. Fly high in the skies, let's leave it all behind. I just wanna travel around the world with you. I never wanna say goodbye, 'cause you know how much I love you. It's written right across the sky.
เราจะมากันนะครับก็คือวัดพระทองนะครับผมโดยด้านในก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อพระทองนะครับหรือพระผุดนั่นเองนะครับผมโดยที่ตัววัดเนี่ยอยู่
See many wonderful things. Everybody wants to see the world, and I wanna see with you.
ล้างมือก่อนนะครับผม ช่วงนี้นะครับเราก็ต้อง ทำการกดนิดนึงนะครับ
What are you waiting for? Life is your best adventure.
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านขนมจีนสะพานหินนั่นเองนี่ดูป้าย ก็ สะพานหินแหละก็คือแถวๆเนี้ยเขาเรียกว่าสะพานหินเนาะ
Endless sky with sweet memories and every smile I just wanna show. Just tell me and I will take you there. Fly high in the skies, let's leave it all behind. I just wanna travel around the world with you. For you I truly care. Maybe there's magic in the air. Believe and I will take you there.
ตอนนี้นะครับเราก็รอเครื่องกลับสุวรรณภูมิกับกรุงเทพนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมนี่ Flight WE 282ครับของสายการบินไทยสมายล์วันนี้เราจะได้ที่นั่งเป็นตรงทางออกฉุกเฉินนะครับผม 42 Bravo แล้วก็ 42 Charlie นะครับก็ เป็นทริปที่ สนุกมากแล้วก็เป็นทริปที่แบบว่าเราได้กินอิ่มนอนหลับสบายเนาะ ก็การเดินทางก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับผมเพราะว่าเราบินกับสายการบินไทยสมายล์นะครับ นี่ใช่นี่เลยนี่เขาได้รับรางวัลเป็นสายการบินยอดเยี่ยมของประเทศไทยแล้วก็ของภูมิภาคจาก TripAdvisor ด้วยครับผม
อยากให้เธอยิ้มสักทีอยากให้เธอยิ้ม อีกสักที Just you and me, just you and me, we love your smile.